หกเดือนนะมากินแล้วมันแบบแบบปอดเจาะมันแบบสมบูรณ์นะมัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อจ้าเด้อโลกฝนถ่ะเออโลกกา <laughs> โลกกาโลกกาถ่าฝนพี่น้องว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้งวนพ้นนะพี่น้องตอนนี้ก็ฝนตก เป็นหยิบหยับหยิบหยับพี่น้องเลย งวนพ้นพี่น้องพุ่นดำปื้อมาแล้วโอ้โธ่ มามามา กินสมมาข้อก่อนจะไปลกต่อมา
อ้าวมีสมบัติข้อบ่
จ้าเอามาข้อมาสู่กิน ว้าว
นี่คือ แฟนอะไรนะ
พี่น้องโอ้ยแจ่วขวมพี่น้องเอ้ยแจ่วขวมใส่มาข้อเฮา
พอดีได้กินเลย
พี่น้องอืมอันนี้เป็นแจ่วหวานปลาปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะแจ่วน้ำปลาร้าเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแจ่วหมักเพชรนะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าแจ่วปากเซพี่น้อง อืม แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องจ้า โลกกาก็ได้ลายมาเติบเลยเลยพี่น้องเอาลงไปแส่อยู่น้ำ
แจ่วปากเซ่กินสิบ่เซ่บ่เฮ้ย
บ่เซบ่เซหิมา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอาหน้าหลัง
โลกกาสี่คนพี่น้องเอ้ย
มาลัง
สามคนแม่เนยเป็นคนหมัด เขาไปกินเลยอู
ป้าแจ่วปากเซ่กินเลยสิบ่เซ่ซะบ่เฮ้ย
้โธ่ บ่บ่เซบ่เซ
มาก้าสิบ่เซ่แต่แตดซะบ่เฮ้ย
ไอ้ยังอันนั้นคือเหี่ยสะนั่น
เฮ้ยยังก็ได้
เหียสะแล้วมันขวมอันเนยเห็ดขวมสงสัยเรื่องอะไร น้องตาลแน่ๆเลยน้องตาลกับอเนยแน่ๆเลย
สบายดีพี่น้องมามาพี่น้อง
กินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้
กินกะก่อน อันแรกกินกะก่อนพี่น้องลองท้อง
อ
เล็บบ่บ่อันนั้น
เรียบบ่ยัง
แต่ยังบาดมือตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่า
เออเอาออกในกรุ๊ปนะ อืม
สมสื่อว่าตาบอดนี่
ลองซีมึงแจ่วปากเซ่ก่อน
เอาแล้วจังหวะจังสัน
อืม
กล้าว่าตัวเองตาบอด
เมื่อวานนี่แสบแสบพังหาบ่เห็นเอาเมื่อได้มาบ่หาเห็น
อืม
ก็มาพลิกล่องกัน
นั่งยวนนี่เขานั่งแบบคาตมาดไปเลยเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
แจ่วปากเซ่ก็แซ่บ
เป็นจังไดเอ้ย
มันเปรี้ยวแบบนี้
มักข้อกับมีซองแบบพี่น้อง มีซองแบบมีซองประเภท อันนี้นะคือสีสมเปรี้ยวแห้งนะพี่น้องอันนี้ก็คือสีเปรี้ยวหวานๆเนาะ
อืม อืมแบบมีทรงแบบ
แม่น
แนวใหญ่แนวน้อยเนาะ
ไม่ใช่
อืมเจือเอา
อยู่อันนั้นก็มี
บอกว่าอยู่หน้าเขามันยังบ่ยังบ่มีเนาะหน้าเนาะ
นี่นะในค่อยในค่อยในค่อยหวัดลงไปอันนี้สะ
ยังบ่สุก
จัก แล้วก็เออ
ต้นสูงหมดแดง
ดกดก
อืม
เอาแล้วก็เอาไปใส่ไปต่อเอา
อืม ได้ น้ำตาลขึ้น
จึงเห็นดกดกเลย บ่ฮู้ว่ามันสุกหรือยังจ้ะ
อืม แซ่บเนาะ
<coughs>
เบิ่งลองเจียวผักซี่ก่อนมัน
กินทั้งกามันก็แซ่บนะ เนี่ย
อืม
อย่าปักเซ่
แบบเจียวผักซี่แบบ
มันสิผัดผากันหน่อย
แม่อันนึง แม่เก็บบุ้มหมักนะ
อืม
มันน้ำลายแตก
น้ำลายแตกน้ำบ่พี่น้อง
มักแจ่วปักเซ่นะ น้องตาลกินปีกายเนี่ยเศร้าใน เอื้อนมาเดียวเลยน้องตาล
คันแดดๆเนี่ยบ่ไหวได้สงขาน
อืมของแท้ ไป
ของเธอ
ง่วงเพจอยลงมา
ครับ นก
กินสมแล้วยาวต่อพี่น้องเอ้ย
บ่ นกกาปันเอาสมมาให้กิน เที่ยวกับป่าดุแล้ว
ถือถือใจหมอนี่แหล้วเบิ่ง
มา
จังหน่อยไปสิมาหาว่าขี่แบะบ่
เฮ้ย
เออ
ได้นะ
อย่าเขาดูแล้วเขาเขาดูแล้วเต็งตามกฎรถ
อืม ดำนาปีนั้นต้องไปจอบเบิ้ง
<laughs>
ดูพี่น้องดูบัดเฮิง ไปที่เนี่ย สมงหนึ่งพอแล้ว
อ
อืมื
ม
แล้วปนังนี่อยู่ป่าดำนาแล้วให้อย่างมา
บ่ไหวแล้วนั่นน่ะ
ดำสองคนเนาะ
มันโพดเลยไหนวะ พอในหลักสองมือบ่เห็นจะอยู่ใส่
พออันนั้นเป็นหลักสอง
แม่นเห็นพออันนี้ไปก็เฮกะตีบ่
เอกติลี่ต่อ
อืม
จือได้ แล้วจี
อืม อืม ยังรถอยู่ค่ะ ข้างหน้าเฮาสิบ่คอยมีรถผ่านดอกพี่น้อง เพราะเป็นเส้นทางน้อยๆ
ก็เขาจะบอกผ่านมันเป็นไหนา
ให้หน้าเขาเจ้าดำตันแล้วก็ขั้นน้อยๆนะ พอเนยตกข้างหน้าเลยบ่
ผ่าเลย
อืม
ตกให้หน้าเขา
จะเสียอย่างมัน
อืม
ลุงโลบอกว่า ลุยเลยว่าสัน พอเนี่ยบอกว่าลุยพอเนี่ยก็ได้บิดลุยเลย
สอนกันบ่
อืม
คือพ่อเห็นคลองอยู่ข้างขางคันนะ
อืม
อืม
ลุงโลบอกว่าลงเลยลุยเลยว่าสันให้เร่งเลย
เขาเอื้อยเพิ่น
มันยอมอารมณ์ขึ้นอยู่ลุยไปเลย
อืม
พระเจ้าเขาเห็นดินะ
เขาจัดการเป็นสองคน
หากันโลกาได้อัน หกสามสิบแล้วเล็กมากเลย
เอาไปแส่นะแส่สิบสี่ ตามมึงดูทางหลัง
อะไรกันนะ
สามสิบปลาย
ประมาณสามสิบปลาย
อืมก็ไหวเติบไปเลยเนาะ
เนื้อแรกมันออกโทสะ
อืม
ลกลกลกเสียหน่อยมันตื่นแล้วบ่เฮ้ย
ซาน้ำยาพี่น้องเอ้ย
เมื่อยังไม่ได้ตื่นมาเตก
ยัง
ไม่อะไร
พอเพิ่นมาบ่
อืม
ไม่ใหญ่เด้
เพื่อน
อืมพอเพิ่นมาแล้วไปน้องกล้วยอยู่ แม่น้องอันเนยบีบนมใส่เต้าไว้เพิ่นแล้วเนาะ ยังบ่อิ่มดอกบีบกะ
อืม ข้าวกินลาย
อืม
คือว่าจะไปหาแมงเคง
ไผ
ไม่ใหญ่แล้ว
อืมไปอยู่บุงนั่นเลยนะ
อืม
อืม
ไปทางใด
นั่นเลยนะ
นาเนื้อ
หน้าสวนมัน
เขาเจ้าได้ในหลุมมันส่วนมานะนั้นลาย
อืม
ไม่ใช่จริงนี่
แม่น
อืม
เอามาลมว่าบ่สุกมันสุกแล้วแต่มันสุกเนาะ เราว่าประมาณเดือนหน้าเดือนหน้าพอดีมันห่วงเบิด
อืมแม่น
อืมนี่มันสุกแล้ว
สุกแล้ว ในมือเดือนแปดล่ะ
เริ่มกับนิ่งไปสอนมาเมื่อเช้านะ
หมูมาปลา
แต่หมากใหญ่ๆพี่น้อง
อืม ข้าวปลาแดก
แจ่วก็มีซองแจ่วเลือกกิน
อืม บ่เนี่ยอันกะฮะนะมันมีอันนั้นเนาะ
ไม่อะไรเนาะ
มันมีหยา บ่ทำไมว่ากะมันบ่เป็นกะแก่มันก็บ่มีได้
แม่นมันแดดเนี่ย
มันเดเป็นเดือน
ปลามันเหี่ยมคืน
เนี่ยก็
แม่น
แฮมคืนเราเป็นยังไง
ก็แซ่บคือเก่าแหละ
มันจะเหี่ยว
โอ้ยมันสิเหี่ยวในสิได้
ยิ่งเหี่ยวยิ่งมัน
อืม
นั่น ยิ่งเหี่ยวยิ่งมัน
หญ้ามีกะย่างเว้ย
อย่ามันอย่ามัน มันออกมาใหม่
ลวดลวด
มันแล้วมากระเซ้า หัวหันมันอย่างเบิ่งก่อน
คึมไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี่อยากแดดออก แดดแต่กระพ้น
ไพ่ไพ่มาในใดเอาในมันออกบ่
แล้วแต่
มันซ่า
อืม
เพิ่งเอาออกบ่บ่ไว้มันชมอื่นเลย
มันอยากเอินมันอยากเอินเลย
อื่นหมดแล้วมันจะเป็น
อื
เออลืมเอาบ่วงมาให้น้องต้าน
ม สดนะเนาะ
จัดไปทีละเศร้า เศร้านะ <laughs> ปีที่แล้วพี่น้อง สามสิบใน
เขาจะสิตาย
เรือบ่วง พอไอคิวให้คืนบาทเดียวเลย
จะตาเหลือก
เสร็จมือเสร็จใบใบกะพี่น้อง
เป็นอย่างซิ่งกันหาหยา
มันเอาเนยคอล่าเนาะ
อืมตอนลูกโตเสีย
ลาไปใส่เนาะ
เรื่องเกาะมัน
ลาออกก่อนแล้ว
อืมเราเป็นลูกอ่อนนะเด้
ลายบ่ได้บ่
อ่า แม่ลูกอ่อนวะเต้
แม่นใช้กินลายคือลูกหากันอยู่ในท้องกันยังไงนะ
พอกินลงไปลูกก็สิได้กินน้ำเนาะ
แม่น
รัวแท้วะ
เอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
เฮ้ย
ผู้สาวเสร็จหาปะ
เฮ้ย
เสร็จมันลูกกาซอยป่านะกว่า
แล้วบ่มีดอก
มีละ
บ่มี
ก็ว่าอยู่หน้าตาแบบนี้ที่มีผู้สาว
เนาะ
หารหารเราเองเลย
หึ บ่ว่าที่ไปกรุงเทพไปไปหนึ่งมาสอง หึ
มาสามพร้อมแล้วลูกพร้อม
โอ้ย
อยู่หัวแล้วคุณ
เอาลูกมา
ไปในช่องเดือนนะ
ลงไปได้สองเดือนเลยเพราะว่าเขาเอาเมียแหละได้เปล่าตาย
ไม่เคยมากก็ทั้งเอาเมียทั้งลูกลูก มาอยู่ในเตียงนานแล้ว
อ่า
ใหญ่ๆก็เสียอืมเต๊ก อันนี้บ่เงินนั่นเต๊กเอ้ย
ก่อนไง แต่ห้องทองคำเพราะ
เอาขึ้นมาขุดมันดิ
เอาขึ้นมาขุดมัน
อืมมาขุดมันสอยเต็ง
บ่ดีบ่
อืม น้องตานไปกรุงเทพเสียเอาเมียขึ้นมาขุดมันเพราะว่า
ขุดมันสอยซะนี่
<laughs>
หาเอาอยู่พี่บ่ได้บ่สะ
อ่า
เพิ่นไปเสริมหล่อก่อน
อืม เฮ้ยอย่าลืมนั่นถางเงินมาเอื้อยเสริมนั่น
ไปไทยเพื่อว่าผิวพรรณ
เสริมเพื่อยเด้อ
อ่องตองขึ้นมาเนาะ กับเพิ่นอยากเห็ดแขวเพิ่นนั่นแหละ แขวหักนี่เห็นว่า
โอ้ยมันหักทาง
อาแขว
จะไปหัวในไหนเนาะหัวจนแขวหัก
ขาดมัน
โอ้หัวคนแม่บ่ วะ
หัวกวนแม่หมอ ยืนหัวกวนแม่
น้องเธอกับแขวหักคือกันนะ
เนาะ แขวหักมันยังร้อนได้ได้อย่างน้อยๆนะ
แม่น
เนาะตึก
อืม
หักทั้งหน้าคือกันเหรอ
เรื่องจะฮักแต่
หัวอะไรง่ายขึ้นหัวอะไรเงี้ยนขึ้นอะนะไอ้อ้วยลงมามันถือเหลี่ยมเสาป๊าด
<laughs>
สลบเลย
อืม
เสากลมนี่ได้สำคัญ
อืม
เสาเล็กอีกแล้ว
แสดงว่าบ่ธรรมดาแห้งอะไรอะรอ
บอบอบอ แขวน่ะคือสิบ่หมันแท้
โอ้เล็กจนบุบเล็กกันจนเป็นห้อย
เหี่ยวถึงนะเล็กกันเป็นห้อย
อืม
ป้า
โกนเลยเล็กนะ
เล็กจนโกนพี่น้องแขวน้องต้านไปตำแขวหักนี่นะอ
เกิดืเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ม
แบบบ่คาดคิด
ถ้าเป็นห้องซบกับซบสอดนะ
ป้า
ปลา
ดีนั่งถือตะเกียบ
ศพซ้อนกับพอดีเลือดแตกเลือดแตนเนี่ย
มันเป็นแผลเป็น
เลือดไหลหลุดๆอยู่
อืมเป็นแผลเป็นเลยแล้ว
เป็นท่าอ่อน
ข้างตาบเนาะ
ตัวนี้น่ะ ตกกกซีดาเทินถึงว่า <laughs> ชอดอะไรเนี่ย
อืม
อืม มันดื้อเนาะ
ขึ้นชั้นมาซีดาเลย กอกหาด้วยกอกในหาเงินมาต่อ
อืม
อืม
มีกงซีดา
ก็เก่า
ตกมาใช้ไม้นะกอกเลย
อืม ไม่หัวไม่ใหญ่ฮะนะ
ไม้กอกแล้วไม้เขางอยเลย
อืม
อืม บังกล้องให้เอื้อดู
พอแล้ว
ได้แล้วเตึก พี่น้องเกือบเบิดพี่น้องเอ้ย เขาขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี